เทคนิคคุยทีละหลายคน โดยไม่โดนจับได้ ฉบับสายเนียนมือโปร รักเดียวใจเดียวมันดี แต่รักหลายคนก็มี feel ของมัน ใครไม่เคยหลุดเข้าโหมดคุยหลายคนพร้อมกัน ถือว่าใจแข็งระดับพระอรหันต์หรือไม่ก็ไม่มีใครทักมาเลยสักคน เอ้าเศร้าเฉย แต่สำหรับคนที่อยู่ในสนามรบแห่งความสัมพันธ์ยุคแชท คุณน่าจะเข้าใจดีว่า การคุยหลายคนพร้อมกัน ไม่ได้แปลว่าเราเลวเสมอไป บางครั้งมันก็แค่ เรายังเลือกไม่ได้ หรือยังไม่แน่ใจว่าคนไหนใช่จริง ๆ แต่บางคนก็ใช่ครับ เลวจริง <laughs> และถ้าจะคุยหลายคนแบบไม่โดนจับได้ วันนี้เรามีคู่มือ ฉบับสายเนียนมือโปร ที่ไม่ได้สอนให้คบซ้อนนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในโหมดดูดูกันไปก่อน หรือยังไม่ผูกมัด เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณรอดจากดงดราม่าได้แน่นอน บทเรียนที่ 1 ตั้งชื่อในมือถือให้ปลอดภัยไว้ก่อน อย่าชื่อน้องเมโปร่ง หรือที่รักทิกกลาส เด็ดขาด เพราะถ้าอีกคนเห็นเข้างานงอก สายเนียนตัวจริงมักใช้ชื่อปลอดภัยเช่น เม marketing อิง งาน present พี่ปุ๊ก ใช้ได้ทั้งชายหญิง ค่ายอบรม อย่ารับ อันนี้สายรุกใช้บ่อย อย่าลืมบันทึกชื่อแบบที่ต่อให้ใครมาเห็นก็ไม่สะดุดใจ ข้อต่อไปจัดตารางหัวใจให้เป๊ะกว่าตารางเรียน คุยหลายคนไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ คุณต้องมี Google Calendar ฉบับหัวใจไว้ในหัว วันจันทร์แชทกับน้องเฟิร์นสายหวาน วันพุธวิดีโอคอลกับแป้ง สายฮา ศุกร์นัดดูหนังกับเมย์สายเงียบแต่มีเสน่ห์ อย่าทำพลาดด้วยการทักผิดคน เช่น แคปหน้าจอแชทอีกคนมาส่งให้อีกคนดู บอกเลยว่าสายเนียนตายเพราะนิ้วมากกว่าปากเสมอ ข้อต่อไปใช้สไตล์แชทเฉพาะตัวกับแต่ละคน อย่าก๊อปข้อความเดียวกันไปแปะทั้งกลุ่ม เพราะถ้าวันหนึ่งเขาเอาแชทมาเทียบกัน แล้วพบว่าได้รับแคปชั่นประจำวันเดียวกันเป๊ะ คุณจะโดนลากเข้าศาลหัวใจทันที สายเนียนควรมีสไตล์การพิมพ์ที่ต่างกัน เช่น กับแป้งส่งสติกเกอร์น่ารัก กับเมย์ใช้อีโมจิเป็นหลัก กับเฟิร์นเน้นคุยเรื่องหนังและเพลง เหมือนเวลาไปตลาด คุณต้องรู้ว่าพ่อค้าคนไหนขายผัก คนไหนขายเนื้อ สอเสือ บทเรียนที่ 4 โซเชียลมีเดียคือกับดัก อย่าลืมว่า Instagram Story คือศัตรูอันดับหนึ่งของสายเนียน ถ้าจะโพสต์อะไร ต้องแน่ใจว่าคนที่คุณไม่อยากให้เห็นจะไม่เห็น เทคนิค ปิดสตอรี่เฉพาะคน อย่าโพสต์รูปที่มีเงาสะท้อน เคยมีคนเห็นหน้าอีกคนในช้อนกาแฟ ถ้าไปที่เดิมหลายรอบ เปลี่ยนเสื้อถ่ายใหม่ทุกครั้ง บทเรียนที่ 5 รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องถอนตัว ต่อให้เนียนแค่ไหน แต่สุดท้ายถ้าใจไม่ซื่อ ระบบมันจะพัง คุยหลายคนได้ แต่ถ้ามีใครเริ่มจริงจัง ให้รีบเคลียร์ทันที เพราะเรื่องแบบนี้ไม่มีใครชนะจริง ๆ สายเนียนระดับโปร มักรู้ว่าเกมไหนควรเล่น และเกมไหนควรถอย สรุป สายเนียนไม่ได้หมายความว่าไร้หัวใจ การคุยหลายคนในยุคที่ความสัมพันธ์มันคลุมเครือ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่สิ่งสำคัญคือความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และเคารพใจของคนที่เราคุยด้วย เพราะถ้าความเนียนมันแลกมาด้วยการทำร้ายใจใครสักคน สุดท้ายแล้วคุณก็แค่มือโปรในเกมที่ไม่มีใครชนะ ความรักในยุคนี้ไม่ได้เริ่มจากคำว่าจีบ แต่เริ่มจากคำว่า match แอปพลิเคชันหาคู่กลายเป็นของติดเครื่องพอๆกับ Line และ Shopee และแม้ว่าแฟนคุณจะคุยกันทุกวัน โทรหากันทุกคืน แต่ Tinder ก็ยังอยู่ในเครื่องเขาอย่างแนบแน่นเหมือนแอปธนาคาร คำถามคือ จะทำยังไงให้เขาอยู่ในกรอบ ทั้งที่เขายังอยู่ในแอป Tinder ยินดีด้วยครับ เพราะวันนี้คุณเจอกับคู่มือเลี้ยงแฟนในยุคแมทช์ไม่หยุด ฉบับคนใจนิ่งระดับพระอรหันต์แล้ว บทเรียนที่ 1 ความไว้ใจไม่ได้แปลว่าไม่วางแผน การเลี้ยงแฟนให้อยู่ในกรอบ ไม่ได้แปลว่าต้องกดดันให้เขาลบ Tinder ทิ้ง เพราะยิ่งกดคนยิ่งอยากแอบ มันเหมือนเลี้ยงแมว คุณต้องให้พื้นที่ แต่ต้องวางกระดิ่งไว้ที่คอ ใช้คอนเซปต์สบายใจแต่ไม่สบายตัว ให้เขารู้ว่าเรารู้ทันแต่ไม่พูด ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ระแวงแต่เราระวัง ให้เขารู้ว่าแม้จะมี Tinder แต่ถ้าก้าวผิดเมื่อไหร่ เดี๋ยวได้แมทช์กับกรรมแน่นอน บทเรียนที่ 2 แกล้งไม่รู้ดีกว่าเปิดศึก สมมุติคุณเห็นแฟนแมทช์กับใครสักคน คุณรู้ก็จริง แต่ถ้าคุณเปิดด้วยประโยค ยังเล่น Tinder อยู่เหรอ จบเลยครับ จบแบบระเบิดกลางใจ ทั้งคุณและเขา ให้เปลี่ยนเป็นการปั้นสถานการณ์ วันนี้ที่ทำงานมีคนพูดเรื่อง Tinder กันเต็มเลย เธอว่าแอปนี้มันยังมีคนจริงจังอยู่ไหมอะแปลว่าฉันรู้ว่าเธอยัง